กราบสวัสดีครับทุกท่าน เจอกันอีกเช่นเคยกับบาคาร่าออนไลน์ วันนี้มาถึงบาคาร่าเสือมังกรค่ายสุดท้ายกับบาคาร่าเสือมังกรค่าย EVO ซึ่งเป็นค่ายที่มีความพิเศษ คือนอกจากจะมีบาคาร่าเสือมังกรแบบปกติแล้ว ยังมีบาคาร่าเสือมังกรฟีนิกซ์อีกด้วย จะเป็นยังไงไปรับชมกันได้เลยครับ มาเริ่มกันด้วยบาคาร่าเสือมังกรแบบปกติกันก่อน บาคาร่าเสือมังกรค่าย EVO จะมีรูปแบบการเดิมพันด้วยกันทั้งหมด 4 รูปแบบ คือ 1. มังกร คือการเดิมพันว่ามังกรมีแต้มมากกว่าเสือ มีอัตราจ่ายที่1ต่อ1 2. พยัคฆ์คือการเดิมพันว่าเสือมีแต้มมากกว่า มังกรมีอัตราจ่ายที่1ต่อ1 3มเสมอกัน คือการเดิมพันว่าแต้มของทั้งสองฝั่งมีค่าเท่ากัน มีอัตราจ่ายที่1ต่อ11 สีเสมอแบบดอก คือการเดิมพันว่าแต้มของทั้งสองฝั่งเป็นไพ่ใบเดียวกัน มีอัตราจ่ายที่1ต่อ50 ในบาคาร่าเสือมังกรค่าย EVO ก็จะมีกฎเหมือนบาคาร่าเสือมังกรทั่วไป คือหากแทงฝั่งเสือหรือมังกรแล้วแต้มออกมาเสมอ จะทำการคืนเงินเดิมพันครึ่งหนึ่งให้กับคุณตามปกติครับ ต่อมาจะเป็นบาคาร่าเสือมังกรฟีนิกซ์ ในบาคาร่าเสือมังกรฟีนิกซ์จะมีรูปแบบการเดิมพันที่เปลี่ยนจากแค่ 2 เป็น 3 เพื่อเพิ่มความสนุกและการวิเคราะห์เพื่อทำเงินได้มากขึ้น โดยจะมีรูปแบบการเดิมพันทั้งหมด 4 รูปแบบดังนี้ 1. มังกร คือการเดิมพันว่ามังกรมีแต้มมากกว่า เสือและฟีนิกซ์มีอัตราจ่ายที่1ต่อ 1.8 2. พยัคฆ์คือการเดิมพันว่าเสือมีแต้มมากกว่า มังกรและฟีนิกซ์มีอัตราจ่ายที่1ต่อ 1.8 3 มฟีนิกซ์คือการเดิมพันว่าฟีนิกซ์มีแต้มมากกว่า เสือและมังกรมีอัตราจ่ายที่1ต่อ 1.8 สีเสมอกัน ในการแทงเสมอของบาคาร่าเสือมังกรฟีนิกซ์เนี่ยจะมีการชนะด้วยกัน 2 แบบ คือ หากไพ่2ใบมีแต้มเท่ากันและเป็นแต้มสูงสุด จะจ่าย1ต่อ 7 และการเดิมพันหลักก็จะจ่ายตามปกติเพิ่มเติมอีกคือ1ต่อ 1 หากไพ่ทั้ง 3 ใบ มีแต้มเท่ากันและเป็นแต้มสูงสุด จะจ่าย1ต่อ 20 แต่การเดิมพันหลักจะแพ้ไปแทน ในส่วนของวิธีการเล่น คุณสามารถเลือกได้เลยว่าจะเล่นบาคาร่าเสือมังกรแบบปกติ หรือบาคาร่าเสือมังกรฟีนิกซ์เพราะบาคาร่าเสือมังกรในค่าย EVO นั้นดูกราฟได้ง่ายกว่าค่ายอื่น เพราะนอกจากที่จะบอกแต้มแล้วยังดูเค้าไพ่ได้ง่าย โดยไม่ต้องใช้เค้าไพ่ใด ๆ เลย ขึ้นอยู่กับจังหวะและการวิเคราะห์ของคุณล้วนๆ นอกจากนี้ผมแนะนำให้เดิมพันเสมอติดไว้นิดหน่อย ไม่ต้องมาก็ได้ครับ แต่ติดไว้ตามที่คุณคำนวณได้เลย เพราะบาคาร่าเสือมังกรฟีนิกซ์มีอัตราการจ่ายที่สูงกว่าบาคาร่าเสือมังกรทั่วๆไป คือ1ต่อ 1.8 นั้นคือ สมมุติว่าคุณแทง 100 บาท คุณจะได้กำไรคือ 180 บาท ซึ่งมากกว่าแบบปกติที่ให้แค่1ต่อ 1 แต่แลกกับการเดิมพันที่เสี่ยงมากขึ้น แต่ถ้าคุณดูจากกราฟตัวอย่างแล้ว คุณจะเห็นว่าการแทงทบไม่ได้ดีขนาดนั้น เพราะมีถึง 3 ตัวเลือก แต่การแทงเสมอดูเป็นไปได้มากกว่า เพราะไพ่จะออกเสมอบ่อยมาก และหากคุณสังเกตไพ่จะออกเสมอบ่อย ก็ต่อเมื่อมีไพ่ที่เสมอกันแล้ว ดังนั้นคุณอย่าเพิ่งแทงเสมอ แต่รอให้มีไพ่ที่เสมอเริ่มก่อน คุณค่อยตามเดิมพันเสมอทีหลัง คุณลองดู 15 ไม้ หลังจากที่มีไพ่เสมอเริ่มขึ้น มีการเสมอแบบ 2 ใบถึง 4 ครั้ง และเสมอแบบ 3 ใบ 1 ครั้ง รวมเป็น 5 ครั้ง หากคุณแทงขั้นต่ำสุดคือ 25 บาท ติดต่อกัน 15 ไม้ คุณจะใช้งบทั้งหมด 375 บาท แต่คุณจะได้กำไรทั้งหมดอยู่ที่ 700 บาท จากเสมอ 2 ใบ บวกกับ 500 บาท จากเสมอ 3 ใบ ลบกับ 375 บาท จากเงินทุน สุดท้ายบวก 125 บาท จากเงินทุนในรอบที่ชนะ รวมเป็นทั้งหมด 950 บาท แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นให้คุณลองเข้าไปเช็คกันดูเอง เก็บข้อมูลไปในแต่ละวันก็ได้ อย่าใจร้อน การวิเคราะห์ก่อนลงสนามจริง เป็นสิ่งที่ควรทำ หากได้ข้อสรุปแล้วค่อยลงมือทำเองดูก็ได้ สุดท้ายข้อควรระวังในการเล่นบาคาร่าเสือมังกรฟีนิกซ์คือคุณต้องวิเคราะห์และตัดสินใจให้ไว เพราะเขาไพ่2ใบใช้กับ3ใบไม่ได้ บาคาร่าเสือมังกรฟีนิกซ์ต้องใช้ประสบการณ์และการตัดสินใจที่เฉียบคม ไม่เหมาะกับมือใหม่ ต่อมาคือบริหารเงินทุนของคุณให้ดี เนื่องจากคุณต้องวางแผนในการเดิมพันของคุณให้ดี เนื่องจากการทบไม้อาจจะใช้ได้ยากกับไพ่3ใบแบบนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับบาคาร่าเสือมังกรจากค่าย EVO ก่อนจากกันผมขอเป็นกำลังใจ และขอให้มีโชคในการเดิมพัน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับใครหลายๆคนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ